สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับของ Alinco dj vx20 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่เครื่องแดงนะครับตัวนี้160 ช่องนะครับเป็นเครื่องทะเบียนนะครับตัวนี้โอ้ตัวนี้ แข็งแรงทนทานบอกเลยครับเอาเสียงดีด้วยนะครับตัวนี้ วิธีสแกน มันก็ไม่ยากนะครับอันนี้ เราจะสแกน ช่องไหนเราเลือกได้นะครับถ้าไม่เลือกแล้วมันก็จะสแกน160ช่องเลยนะครับเดี๋ยวผมดูให้ดูวิธีสแกนก่อนนะกดฟังก์ชันกดเลข5นะครับสแกนนะฟังก์ชันเลข5นะครับตัวเลขมันก็จะวิ่งนะครับเอาฟังก์ชัน เลข5ปุ๊บ
Scan.
เห็นไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะสแกนโน่นเลยไปถึง160ช่องเลยเพราะว่าเรามี160ช่องนะครับ หยุดสแกนกดฟังก์ชันหรือกด S Escape ก็ได้หรือกด PTT ก็ได้นะครับผมกดฟังก์ชันหยุดสแกนเห็นไหมครับนะครับทีนี้ เราจะมาเลือกสแกนนะครับเราจะมาเลือกสแกนนะครับเดี๋ยวผมเริ่ม001เราจะเริ่มสแกนนะครับทีนี้ ถ้าเราจะสแกนนะครับ เราจะไม่เอา ช่อง2เราไม่เอาสแกน4ไม่เอาสแกน6ไม่เอาสแกนเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับถ้าไม่เอาสแกนให้ทำแบบนี้นะครับ ปรับ2เราไม่เอานะครับเราไม่ต้องการสแกนนะครับเนี่ย2เราไม่ต้องการสแกนให้กดฟังก์ชัน กดเลข6 skip นี่เห็นไหมครับฟังก์ชัน เลข6ปุ๊บ สัญลักษณ์ตัว S จะอยู่ข้างบนนะครับ เอา4เราไม่เอาเราไม่สแกน4กด
5,
6เราไม่เอา6ไม่เอาฟังก์ชัน skip นะครับ
7, 8,
8เราไม่เอา ปึ๊บ เสร็จแล้ว10
9,
10 10เราไม่เอา12เราไม่เอานะเอาเลขคู่นะครับเอาแค่นี้พอนะครับฟังก์ชัน แล้วก็6นะครับให้ ฟังก์ชัน6นี่ครับให้มัน เลขคู่ที่ตัว S เนี่ยครับตัวที่ตัว S ขึ้นมาเนี่ยครับคือเราไม่เอาสแกนนะครับ เอา10เราไม่เอาด้วยเนี่ย ให้มันเป็นตัว S แบบนี้นะครับ
9,
10 8นี่ครับถ้าติดตัว S คือช่องนี้คือมันจะข้ามไปเลยนะครับตามข้ามไปเลย
5, 4,
ทีนี้เรามาเริ่ม
2, 1.
อันนี้เราเริ่มจากตัว1นะครับกดฟังก์ชันและกดเลข5มันก็จะสแกนนะครับดูนะครับไอ้2 4 6 8 10 12มันจะข้ามเลยนะครับฟังก์ชัน กดเลข 5 ครับปุ๊บ
Scan.
เห็นไหมครับมันจะข้ามไปหมดเลยเห็นไหมครับเห็นไหมครับ มันจะไปอย่างไวนะครับตัวนี้นะครับ พอเจอความถี่มันก็จะหยุดหยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับหยุดสแกนก็กดฟังก์ชันหรือกด PTT 1ทีครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะหยุด นะครับทีนี้ ยกเลิกสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับช่องไหนล่ะ001ก่อนนะครับ001เราเริ่ม
1,
001นะครับเราก็มาเลข2นะครับ ปรับตรงนี้ครับเลข 2เห็นไหมมันเป็นตัว
2,
S อยู่แล้วก็กดฟังก์ชัน กดเลข6นะครับฟังก์ชันเลข6เห็นไหมครับให้มันหาย
3,
4แล้วไม่เอาเห็นไหม4ฟังก์ชันเลข6เห็นไหมครับ
4, 5, 6,
6ฟังก์ชันเลข6 8
7, 8.
ถ้าเราไม่เอาสแกนเราก็ถ้าเราจะใช้ปกติเราก็เอาออกครับนี่เห็นไหมครับมันก็ใช้ได้ปกตินะครับ วิธีสแกนมันก็ไม่ยากนะครับลองไปทำดูนะครับลองไปทำดู ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ